ร้านอาหารดีๆดังๆทั่วเชียงใหม่เนี่ยไปรวมกันอยู่ที่จริงใจกันเยอะมากเลยครับ
ใช่ คือคือวันนี้เราจะพาไปร้านที่มันไม่ค่อยลับ มันอยู่ใจกลางเมืองเลย แต่มันไม่ค่อยมีใครรู้
ร้านไม่ลับแต่คนไม่รู้
มันก็เหมือนอารมณ์เหมือนห้างเหมือนอะไรอย่างงี้เป็น
ครับครับ
community
ครับ
อืมนี่ผมเข้าใจมาตลอดเลยนะเปิดแค่เสาร์อาทิตย์อ๋อวันธรรมดาก็เปิด
ใช่รู้ไหมว่ามันมีร้านอะไรบ้าง
แต่ก็ได้ข่าวนะ
ครับ
ถ้าไม่อร่อยจริงเนี่ย เข้าไปอยู่ในจริงใจยาก
อ่าเขาแปล้ว่าเขา
โอ
เออ
สกรีนร้านด้วย
แสดงว่าคัด
ใช่เขาสกรีนร้านเขาคัดร้านเข้าไป
อย่างคัด โอเคงั้นวันนี้เราไปคัด เฮ้ยตอนเย็นเขามีไอ้นั่นด้วยเขาเรียกว่าเพลินฤดี
อ่าเปิดฤดี
ยังไม่เคยไปเลยพี่
อ่า
เป็นร้านอะไรพี่
มันมันจะคล้ายๆ street food
อ่า
จะเปิด ก็อยู่ตรงข้ามจริงใจเลย
วันนี้คิวแน่น
อืม
นี่ เอ่อท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับเป็น Top Green Top Green เนี่ยอ่าอยู่ที่กาดจริงใจ
เนาะ
Top Green เนี่ยอ่าจะต่างกับท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปลองดูนะฮะสินค้าก็
มันต่างยังไง
อ่าสินค้าที่นี่ก็จะเป็นสินค้าเน้นไปทางด้านเอ่อเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมสุขภาพ
อ๋อโอเคเดี๋ยวเดินเล่น
แต่จริงๆแต่จริงๆก็มีทุกอย่างเหมือนท็อปปกติอะฮะ
อืม
แต่ก็จะมีผลิตภัณฑ์ชาวบ้านผลไม้ชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้มาบ่อยครับ
จริงเหรอ
ใช่เวลามาตลาดจริงใจกับที่บ้านเนี่ยจะต้องมาแวะที่นี่ก่อนกลับบ้าน
อ๋อส่วนใหญ่ซื้อไป
มา grocery เนี่ยครับของใช้ในบ้านหรือว่าผักนะเขามีผักมีนมมีอาหารหลากหลายครับ
อืม อืม อืม
และเย็นสบายที่สำคัญคือเดินตลาดจริงใจเสร็จแล้วบางทีร้อนนะ
อืม
เข้ามานี่
นี่ของแปลกเยอะจริง
เขาเยอะของมันเยอะ
อืมของหาซุปเปอร์ข้างนอกไม่ได้อะ
อืม พี่รู้ไหมว่าโกดำคือใคร
ไม่รู้
โกดำก็คือจริงๆแล้วเขาทำ chef's table จริงๆชื่อเชฟแบล็ค
ใช่เหรอ
ที่นิมมาน ดังมาก
ครับ
แต่แต่พอมาทำก๋วยเตี๋ยวก็เลยใช้ชื่อว่าโกดำนั่งในก่อน เดี๋ยวให้น้องเขาเอาเมนูมาให้โอ้โห มีเมนูแนะนำอะไรบ้างครับ
เมนูแนะนำก๋วยเตี๋ยวเราก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะค่ะ
ครับ ครับอืม
ถ้าลูกค้าไม่ยังไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวหรืออยากกินเป็นข้าวเราก็จะมีข้าวหน้าหมูข้าวหน้าเนื้อค่ะตอนนี้มีเมนูมาใหม่ข้าวกะเพราเนื้อกะเพราหมู
ครับ
ก๊อฟสั่งอะไรครับ
ผมสั่งก๋วยเตี๋ยวรวมเนื้อ
รวมเนื้อ
เครื่องในด้วย
อ๋อ
ดูดูคุณภาพนี่
อ๋อแล้วอันนี้อันนี้คืออะไร
ครบเครื่อง อันนี้คือปลาท่องโกไส้กุ้งโกดำ
อ๋อเป็นกับแกล้ม
ส่วนตรงนี้คือเกี๊ยวทอดจักรพรรดิ
เป็นของแบบ
ใช่
snack
ข้างในมีไส้พี่
อ๋อ
อันเนี้ยมีไส้มีมีหมูสับมีไข่เค็มมีกุ้งอ่าส่วนอันนี้จะเป็นใช้ไข่เยี่ยวม้าปลาท่องโกไส้กุ้งโกดำปลาท่องโกไส้กุ้งโกดำพี่กินกับซอสนี่มีซอสด้วยพี่
นี่ กินให้ดูหน่อย
ซอสคุณลุกก่อนนะนี่คือปังโกนะ
อืม
นี่ปังโกแต่ดูไส้
อ๋อ
โอ้โหมีอะไรบ้างเดี๋ยวดูมีหมูสับมีกุ้งมีไข่เยี่ยวม้าแน่นชิมเนื้อสดไปแล้วนะครับอันนี้คือเนื้อเปื่อยแล้วนี่ต้องกินกับนี่อันนี้คือซอสที่ทางร้านเขาแนะนำนะครับว่าให้ผสมอะไรบ้างอ่าอันนี้คือน่าจะเป็นเนื้อเนื้อตุ๋นเนื้อตุ๋นนะครับมีมีหลายอย่างมีเครื่องในมีเนื้อตุ๋นเนื้อสดลูกชิ้นอือหือนุ่ม
สั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูนะครับ
โอ้โหซัดไม่รอคนอื่นเลย
โอ้โหอดใจไม่ไหว
ใช้คำว่าไปอยู่ไหนมา
ไปอยู่ไหน
ใช่
พวกเราไปอยู่ไหนกันมา
เออ
น้ำเนี่ยน้ำเนี่ยคือเป็นน้ำต้มยำจริงๆอ่ะน้ำข้นของต้มยำจริงๆอ่ะไม่ใช่แบบน้ำแบบไม่ใช่แบบต้มยำใสๆอะไรเงี้ยแบบพวกต้มยำพริกป่นอะไรเงี้ยมันไม่ใช่
อ่า อืมอืม อืม อ่า อืม
อันนี้มันแบบคือมันแบบเหมือนเหมือนเหมือนเราทำอาหารไทยอะต้มยำ
สามชั้นตุ๋นยังไม่ได้ชิมใช่ไหม
ยังค่ะ
อ่ะลองดูดิไหนลอง
ลองชิมดิ
มาเป็นชิ้นเลย
ชิม ชิมเข้ากล้อง
ใหญ่มากอ่ะ
ดูจากชิ้นแบบต้องมั่นใจว่าเนื้อเนื้อนุ่ม
อืมอืม
มาตัดเอง
อ่าลองกัดดิอืม
ตัดได้
โอ้นิ่มมาก
โอ้คัดแบบนี้ใช้แค่ช้อนเบา
อืมอืม
เป็นไง เปื่อยมาก
ละลาย
ของพี่ตั้มสั่งอะไรครับผม เอามาโชว์หน่อยที่ยกจานมาโชว์
อันนี้คือข้าวหน้าเนื้อตุ๋นอ่านี่คือเนื้อสามชั้น
พี่ชิมให้ดูหน่อย
ชิมแบบไม่มีน้ำจิ้มก่อน
ชิมแบบสดๆ
ฉ่ำ
อันนี้คนกำลังลดความอ้วนนะครับ
เนื้อก็นุ่ม
วันนี้เราไม่นับแคล
นับนับแคลมาก่อน
คือนี่คือกะเพราจริงๆนะ เครื่องเขาถึงกะเพราก็เยอะ โอ้ย ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเรียกว่า no word can explain นุ่ม ละมุนเลย เครื่องผมชอบเครื่องเขาแน่นมากนะ
ดูดูกะเพรา
ดูเครื่องเลย โอ้โห โอ้โห
ทำมันอร่อยนี่หว่า กินแป๊บเดียวนี่หมดเลยนะ
หิวนะด้วย โอ้โห
นี่หนึ่ง
นี่ร้านแรกเราเองนะครับวันนี้ เราต้องสรุปรวม ให้โหวตว่าร้านไหนชนะเลิศของเราในวันนี้ก๋วยเตี๋ยวด้วย
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อโคดำเนี่ยผมว่านะ ถ้าจัดอันดับสักห้าอันดับแรกในเชียงใหม่ผมว่า
ติดแน่นอน
อยู่หนึ่งในห้า
ใช่
ร้านเปิดสิบโมงค่ะปิด หกโมงเย็น
ทุกวันไหมครับ
ใช่ค่ะแต่เสาร์อาทิตย์จะเปิดเช้าหน่อย
คำว่าชงกินเองหมายถึงสุดท้ายเราก็จะมีอุปกรณ์ที่บ้านอะไรเงี้ยฮะ
เยอะจัง
พกไปพกมาเดินทางก็ติดไว้เพราะเมื่อก่อนอย่างที่บอกหากาแฟกินยาก
ครับ
ยากกว่านี้มากเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเอาอะไรไปแล้วฮะ
ครับ
เมื่อก่อนมันต้องพกไปด้วย
เราพูดถึงสิบปีก่อนนู้นใช่ไหมพี่
สิบกว่าปีที่แล้วก่อนเปิดร้านนะ เพราะว่าผมก็ทำงานแบบเดินทางเยอะ
ครับ
ก็จำเป็นต้องเอาไปด้วย แต่เดี๋ยวนี้มันก็หากินง่ายนะตอนนี้เราก็มาอยู่แบบกาแฟเต็ม เต็มตัวแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้น วิธีการก็ยังอยู่กับเราชงไม่ดริปตั้งแต่เปิดร้านเลยสมัยก่อนไม่มีเอสเปรสโซ่ไม่มีอะไรแค่ดริปอย่างเดียวล้วนๆกาแฟนมกาแฟดำก็ใช้วิธีนี้หมด เป็นไทยสไตล์นั่นแหละ
อ๋อ
คือถ้าจะบอกว่าญี่ปุ่นคือญี่ปุ่นเขาก็จะมี คือไอ้สไตล์พวกนี้มันเกิดมาจากเขาเรียกอะไรมันเกิดมาจากรสนิยม
อ่า
ของแต่ละ แต่ละชนเผ่าก็ได้
อืม
แต่ละ วอสก่อนแล้วกัน ก็จริงๆอันนี้มันคือเป็นแก้วแต่วันนี้ใส่เหยือกให้เฉยๆจริงๆหนึ่งแก้วก็คือ มันจะประมาณสักสองร้อย
ตัวเมื่อกี้เทียบ
อันนี้
มีเป็นสองตัวละ
ได้อีกรสชาติหนึ่งอันเนี้ยมันน่าจะเข้มข้น
จันแม่จันใต้ตัวนี้มีความเป็นเอกลักษณ์
เราก็จะเอาไปใส่กับนมนู่นนี่นั่น
มีความ
แต่ว่าพวก
เหมือน
drip เนี่ย
รสชาติโดดเด่นใช่ครับรสชาติโดดเด่นกลิ่นแรงกว่า
มันจะไม่ไขมันมันจะไม่ออกมา
ก็ยิ้มมากถูกป่ะ
ใช่แต่ drip เนี่ยมันจะไม่มีครับ
ลองลองครับผม
ชิมสองตัวหรือยัง
ชิมแล้วครับ
ต่างกันยังไง Wash กับ Natural
Wash process เนี่ยเนื้อมันจะบางเบาสะอาด
อืม อืม
เขาเรียกว่า clean malt
อ่า
อ่าในการทำออกมาเนี่ยกินแล้วมันก็จะหอม
อืม
คือกลิ่นมันจะชัดเจนแต่ถ้าเกิดว่าจะเป็นเนี่ยตัวเนี้ยเป็น natural process
อืม
รสชาติเนี่ยมันจะเข้มข้น
อ๋อ
body อ่ะมันจะข้นน้ำมันจะข้น
อืม
อ่า
ชอบตัวไหนชอบตัวไหน
กลิ่นมันจะแน่น
ชอบตัวไหน
ถามจริงๆนะ
สไตล์สไตล์
เอาเลย
รักพี่เสียดายน้อง
อ่ะ
เอาเลยครับพี่
wash เนี่ยมันก็หอมอร่อยนะเบาแบบเออลื่นลมอ่ะ
อืมอืม
จิบจิบพอ
แต่
อารมณ์เหมือนจิบชาไหม
ใช่ แต่ natural process อ่ะมันก็หวานแบบน้ำตาลหนักแน่นเออ
อันนี้คืออะไรนะครับ
Coffee Jelly ฮะ
เจลลี่
นี่ข้างล่างข้างล่างคือเนื้อกาแฟที่เป็นเจลลี่เนาะข้างบนก็จะเป็นนมสูตร
โอ้
ว่าดื่มก็จิ้มจิ้มจิ้ม
ย อ่า
ลอง test ดู
อ๋อ
สาวๆน่าจะชอบอ่ะ
เอาเลย
ไอ้ยะ
ลองทดสอบ
น่าจะเหมาะกับสาวๆมันมี texture สีดำผสมสีขาว
อ่าไม่เคยเห็น
อารมณ์แบบ dirty อ่ะพี่ลองจิ้มจิ้มแล้วดูดให้ให้ดูหน่อย
ก็คือกาแฟนมนั่นแหละฮะที่มันแยกชั้นกันอยู่
อ่า
เข้าใจ เข้าใจ present
อืม
เข้าใจ present
มันเป็นเยลลี่ข้างล่าง
เป็นไง
หวานไหม
ไม่หวานค่ะ
เนาะ
มันมัน
มันมัน
อืม
อืม
แล้วก็เป็นนมนมฟองฟองนม
หวานมัน อ่าอ่า
อืม
อืม
น้ำผึ้งที่มาจากสวนกาแฟด้วยนะพี่
มันสดชื่น นี่เขาไม่ได้มีแต่ดริปอย่างเดียว เขามีเมนูอื่นด้วยที่สำคัญนะ
อืม ครับ
อืม
อร่อยมาก อะไรกันเนี่ย ต้องถามซ้ำอีกแล้วว่า วันนี้ว่าเราไปอยู่ที่ไหนกันมา
อันนี้เป็นลาเต้เย็นครับ เมนูประจำของผม
อันนี้เดี๋ยวแนะนำเนี่ยก่อนผมอันนี้โมนะก่อนก่อนผมมาอยู่เชียงใหม่เนี่ยทำแพคเกจ
อุ้ย อุ้ย
เป็นไง
อร่อย
สมัยก่อนเนี่ยผมทำร่วมกับ
อร่อยมากพี่
คือใครว่าร้านดริปทำพวกนี้ไม่ไม่ได้ก็ทำโอเคนะ
โอ้ย ครับ
ผมว่านะ
เคลื่อนย้ายเมล็ดกาแฟการรักษาคุณภาพ
อร่อยเลยพี่ มีความหวานมีความมัน
ผมน่าจะเป็นยุค
หอมกาแฟด้วย
มันอยู่ที่ ratio คนทำอ่ะ
แรกๆที่นำการ ferment เข้ามา
โอ้
ปรับปรุงสายพันธุ์ยีสต์
เด็ด
ผมอยากชิมตัวนั้น
อืม
แต่ผมชงกาแฟ
น่าสนใจเลยนะ เราไม่เคยเห็นนะกาแฟเจลลี่นะพี่นะ
อร่อยอร่อย
เราลำเลียงกาแฟเนี่ยจากยอดดอยไปถึงผู้บริโภคทำยังไงที่เราจะรักษาคุณภาพให้คงที่
คือถ้าใครไม่ใช่แบบ
อืม
ลึกก็กินพวกนี้ได้
ใช่
มะนาวเอออะไรพวกนี้ผมว่าโอเคอืม
มันเหมือนทำอาหารเนาะ
อืมใช่
มันเหมือนทำอาหารแต่ที่ผมชอบที่สุดนะ แม่ตอนหลวง
อืมอ๋อ
ที่เทพเสด็จ
อืมอืม
ตัวนี้ ห่อนี้อย่างห่อนี้สองร้อยหกสิบบาท
อ๋อสองร้อยสิบนี่กี่กรัมกี่กรัม
อ่า กี่กรัมอันนี้หนึ่งร้อยกรัมครับ
อืม
หนึ่งร้อยกรัมสองร้อยหกสิบ
อืม
ถ้าเป็นถุงแม่รวมก็สองร้อยสามสิบ สองร้อยสามสิบ
สองร้อยสามสิบนี่มันตกกี่กรัม
อันนี้ก็เหมือนกันพี่หนึ่งร้อยกรัม
หนึ่งร้อยกรัม
หนึ่งร้อยกรัม ราคาก็ต่างกัน
ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงเฮง
อ๋อที่นี่จริงใจจะเปิดวันธรรมดานะฮะจันทร์ถึงศุกร์จะเปิดเก้าโมง
อืม
ถึง ห้าโมงเย็นนะฮะ
อืม
ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ที่มีตลาดนะในวันคึกคักจะเปิดเช้าขึ้นหน่อยก็จะเปิดแปดโมงฮะ
อ๋อ
แล้วก็พอตลาดวายสี่โมงปิดสี่โมงเย็น
อ๋อขอเท้าความนิดนึงแล้วฉายาที่ได้มายังไง
ก็เป็น <laughs> พี่ๆน้องๆในวงการเขาก็เรียกเรียกเหมือน
อ่า อ๋อ ไม่ไม่ได้แบบประกวดไม่ได้อะไรก็คือ
ไม่ไม่ไม่คือผมไม่ได้มีตำแหน่งอะไรมันก็
อ่า
ถูลู่ถูกังมารู้จักกันเขาก็ให้เกียรติเราเนี่ยเพราะว่าเรา
อ่า
เป็นคนบ้าบ้าบ้าชงกาแฟด้วยวิธีนี้วิธีนี้ฮะ
อ่า
จริงใจมาร์เก็ตครับ
โครงการจริงใจมาร์เก็ต
โครงการจริงใจมาร์เก็ตก็จะเป็นร้าน ช้อปปิ้งนะ shop เล็กๆขายของ
อ่า แต่นี่คือในโครงการ
อยู่ในโครงการจริงใจ
แต่ตลาดอะเขาจะมีแค่เสาร์อาทิตย์
ใช่ครับ
อ่า
ส่วนร้าน shop พวกเนี้ยจันทร์ถึงศุกร์ก็เปิดเสาร์อาทิตย์ก็เปิด
อ่า อ่าบางคนเขาไม่รู้ไงเขาก็เข้าใจว่าแบบมา
ไม่รู้ใช่เราจะต้องทำให้คนเชียงใหม่รู้ว่าจริงใจเปิดทุกวัน
เออนี่แหละ
เอ ขอขีดเส้นใต้เปิดทุกวันนี่ Uh, enjoy your shopping. Thank you. ว่าจะมารีวิว
โอ้โหอันนี้ซื้อของจริง
แสดงว่าของดีจริงถึงว่าต้องใส่เห็นไหม
โอ้โห มา
ลองปั๊บเดินออกมาพี่ๆโอ้
อันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่
อันนี้ห้าร้อยแปดสิบ
โอ้โห
เสื้อสวยทำที่บ้านเราเลยครับที่เชียงใหม่นะ
อืม
เป็น craft นี่เห็นไหม Upcycle Craft
Made in Thailand
Made in Thailand ด้วย
นี่ของจริง
แบรนด์ชื่อโบโนแบรนด์
ซื้อเองจ่ายเอง
ซื้อเองจ่ายเองสวยไหมสวยไหม
<laughs> อืมเท่เลย อันนี้เป็นลายชนเผ่าเนาะอันนี้เท่าไหร่เนี่ย อืม ใครจะรู้ว่าจริงใจมาร์เก็ตมีงานพวกนี้ด้วยนะเปิดทุกวัน มีผ้ารองจานผ้าเช็ดเตาผ้าพวกนี้ด้วยเหมาะมากคนชอบแต่งบ้านนะ เป็นงานชนเผ่า ไปเดี๋ยวไปดูร้านอื่นต่อครับ อิลกัสโต้นั่นมาจากอะไร
อิลกัสโตมาจากคำว่าความเพลินครับเพลิดเพลินที่ที่จะทำเป็นภาษาอิตาเลียนครับ Il ก็คือแปลว่า the gusto ก็คือความเพลิดเพลินครับก็คือเราตอนนี้เรา เราสนุกที่ enjoy กับมันมันเพลินที่ที่จะทำเราเริ่มด้วยเป็นพิซซ่าแป้งบางเป็น food truck ตอนนั้นเนี่ยเราอยากเปิดร้านที่กรุงเทพแต่ด้วยทุนมันไม่มีอะครับเพราะมันเสียค่าค่าใช้จ่ายเยอะในการเซ้งร้าน เราก็เลยเลือกที่ทำเป็น food truck เราก็เลย มาลองเปิดตลาดที่เชียงใหม่ดูก็เป็นครั้งแรกที่เป็น food truck ครั้งแรกในเชียงใหม่ออกตามงานอีเวนต์คราวนี้ร้านน่ะโตมาจาก food truck ที่เป็นพิซซ่า พอขายเข้าหลาย ๆ ที่เจอปัญหาคือลูกค้าอยากตามมาทาน เราก็เลยต้องมาเปิดร้าน พออยู่ในจริงใจเนี่ยเราก็เพิ่มเมนูมากขึ้นครับให้มามากกว่าพิซซ่าคือมีสปาเกตตี้ มีสลัดมีสเต็กมีมีซี่โครงอย่างเงี้ยครับมันก็เลยเป็นคอนเซ็ปต์ของร้านมา
อิลกัสโต้แป๊บ medium ก็ไซส์ สิบสอง นิ้ว สองร้อยเก้าสิบห้า small เฮ้ย อันนี้ราคาสองร้อยเก้าสิบห้าเอง
อันเนี้ยสิบเออ
ก็ small ร้อยเก้าสิบห้า
น่าจะสิบสอง
เก้านิ้ว ไม่แพงนะ ไม่แพง อิลกัสโต้ favorite ก็จะเป็นพิซซ่าหน้าเบคอน แฮม แล้วก็ ผักขมอ่า เมื่อกี้เดินมาเมื่อกี้นี่คือกลิ่นนำมาเลยนะครับ หอมมาเลย อือหือ ราคาเท่ากันหมดเลยครับพี่ใช่ครับ
อ๋อราคาก็เท่ากันหมดหนึ่งเก้าห้าสองเก้าห้าเก้าเก้าห้า
อยู่อยู่ที่ไซส์ของพิซซ่าเนาะ ไซส์
ครับ
รสชาติทรัฟเฟิลมาเต็มปาก พิคันย่าเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะบ้านเราเรียกเนื้อหางตะเข้
อ่า
ข้อดีของพิคันย่าเนี่ยจริงๆอ่ะพิคันย่ามันเพิ่งจะมาฮิตในบ้านเรา
อ่า
คือจะเป็นเนื้อที่ไขมันน้อยเนื้อแดงอ่ะเยอะแต่ก็มีไขมันติดอยู่ริมๆคนชอบรสชาติเนื้อแรงๆรสชาติเอ่อชอบรสชาติเนื้อแดงนะหรือว่ารักรักรักสุขภาพลดไขมัน พิคันย่าเนี่ย ดีสุดละตอนนี้สองร้อยเก้าสิบ เราไม่มีทางเลยที่จะได้จานแบบเนี้ย คุณภาพเกินราคาไปเป็นเท่าเท่าตัวเลย อืม คือคือคือกินอ่ะตอนกินก็อร่อยอึ้งแล้วนะ พอเห็นราคาอึ้งกว่า
ใช่เมื่อกี้ดูเฮ้ย
อ่ะพูดกันจริงๆอ่ะถูกมากอ่ะ
ตกใจเลย ใช่
นี่เมนูชื่อว่าอะไรครับ
เป็นพิคันย่าสเต็กนะครับเป็นเนื้อพิคันย่า น้ำหนักสองร้อยกรัม ราคาอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาท
ไม่แพงนะ
ไม่แพงราคาดีเลยครับเมื่อเทียบกับรสชาตินะเป็นไง
ราคาดี
ดีมากอร่อยมากอร่อยมากอร่อยมาก
พี่ชิมไปแล้วชิ้นหนึ่งเมื่อกี้เอาอีกรอบนึงอ่ะชิ้นอีกรอบนึงส่วน
นุ่ม มันไม่ค่อยนุ่มเท่านี้
สะโพกด้านบน
ไอ้นี่เขาทำ
นี่คือส่วนส่วนสะโพกด้านบน
อันนี้มันอยู่ที่วิธีย่างพี่
ใช่
อันนี้มันอยู่ที่วิธีย่าง
ตรงชุ่มๆเราต้องสรุปว่าร้านไหนที่เป็นร้าน ชนะเลิศในใจของแต่ละคนใช่ไหมพี่
เอาตอนนี้ตีตึ้งขึ้นมาคือ
ตอนนี้ผมบอกเลยว่าเมนูเนี่ย
มีกันย่างนี่สุด
มาแล้ว สูสีก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วเนี่ย double cheeseburger
ราคา
ดูครับมันมัน double นะ patty สองชั้น ราคาอยู่ที่
นี่คือ double
สองร้อยสี่สิบบาท อ่า
ลองชิมดูสิ
double cheeseburger สองร้อยสี่สิบ
อันนี้เนื้อหนาเนื้อหนาเนื้อ
คือมีเนื้อสองชิ้น
มา
ใช่ชิ้นชีสสี่
เราหั่นกรอบมากตัวเนี้ย
เนื้อสองชีส
อือหือ
แฟนก็เป็นอเมริกัน
อ่ะพี่มา โอ้โหอ่ะ
เต็ม
เป็นไง
เออผมเอาเอง
แบ่งกินแต่เนื้อมันเอาแป้งเป็นนิดนึง
อือหือ
ขนมปังเขา ดีนะ แต่ที่สำคัญราคาก็ไม่ไม่สูงมากนะสองร้อย
อืม
ไม่ไม่แพงไม่แพง
สี่สิบเออ
ถ้าเป็น double นะ
double นะใช่กำลังจะบอกว่าเป็น double
เป็น double นะสองร้อยกว่าบาทไม่แพงหรอก
มาขายอยู่แถวบ้านเนี่ยรักเลย
ซี่โครงนี่เป็นซี่โครงหมูบาร์บีคิวอันนี้น่าจะเป็น full rack ไหมพี่
ฟูเลย
full นะ
ตัวนี้ฟูเลย
นี่ฟูอะไร
full rack
สี่ร้อยกว่าบาท
สี่ร้อยยี่สิบห้าบาท
ไม่แพง ราคาดีเลย
มาพร้อมเฟรนช์ฟราย อิ่มอ่ะ
ล่าชัดเจน
อะไรหมาล่าพี่
เออเขาใส่ผงหม่าล่า
อ๋ออันนี้อันมีซอสหม่าล่าด้วยเหรอนี่พี่
ใช่ใช่
นี่เขาบอกว่าซอสหม่าล่าปรุงเองนะ
เหรอ
มันจะมีส่วนผสมของหม่าล่าใส่กับ
ครับ
ส้มแมนดารินลงไปนะครับมันก็จะเป็น
ส้มแมนดาริน
ต้มซูวียี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับมันก็จะ
ครับ
ร่อนๆหน่อยมันซูวีมาก่อน
ครับ เอ ดูความ
มันร่อนมันร่อน
ความมากความซุยความเปื่อยของมันเนี่ย กินดริปมันต้องใช้ใช้มือนะพี่ใช้อร่อย ใช่
ลูกชิ้นเนี้ยเนื้อเยอะมาก
ร่อนเลยหมดเลยเหรอ
ร่อนเลยเห็นไหม ไม่มีความหลงเหลือร่อนออกมาเลยไม่ต้องแทะเลยอ่ะ อืม เมลอนเมลอนเลย
Eating Out Map.